บททดสอบความแกร่งครับ ยอดเหล็กเพชรเจอเจ้าเสือใหญ่ เคียมรันก็เจอเฟอร์รารี่ นี่คือศึกวันลุมพินี เก้าสิบห้า ครับ มาเปิดคู่มวยในศึกนี้กันนะครับ แล้วก็มาดูกันพูดคุยกันครับ ใครน่าจะได้เปรียบเสียเปรียบอย่างไรนะครับ วันนี้เริ่มกันที่คู่นี้ก่อนแล้วกัน คู่เอกวันนี้จัดมาเป็นยอดเหล็กเพชรอจริยะครับ นักมวยพูดน้อยต่อยหนักจากร้อยเอ็ด เปิดหน้าเช็คสดเจ้าเสือใหญ่มกรุงเทพธนบุรี จอมบูอาวุธครบเครื่องวัยเพียง ยี่สิบสาม ปีเท่านั้นครับในกติกามวยไทยรุ่นฟลายเวทน้ำหนักไม่เกิน หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์ ยอดเหล็กเพชรเนี่ยก็เคยได้รับรางวัลนักมวยไทยยอดเยี่ยมสยามกีฬาอวอร์ดปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ก็ฝากผลงานครับบนสังเวียนวันมาแล้ว เก้า ไฟท์ชนะไป หก ครั้งนะครับแล้วก็โบนัสเนี่ย สามแสนห้าหมื่น เนี่ยห้าครั้งเลยครับรวมเป็นเงินประมาณล้านเจ็ดแล้วอ่ะนี่คือไม่รวมค่าตัวนะยอดเหล็กเพชรก็ทำเงินล้านจากวันภายในระยะเวลาอันสั้นเหมือนกัน โดยเฉพาะเกมล่าสุดนะครับก็โดนนับไปก่อน แต่ว่ากลับมาปิดเกมน็อกพึ่งหลวงบ้านแลมบ้าได้อย่างสะใจเลย ในศึกวันลุมพินี แปดสิบห้า หนึ่ง พฤศจิกายนปีที่แล้วนะครับ ครั้งนี้ครับเจอกับนักชกดาวรุ่งพุ่งกระฉูดเหมือนกันนะก็คือเจ้าเสือใหญ่มกรุงเทพธนบุรีนะครับเงื่อนไขบอสชาตรีบอกไว้แล้ว คนที่จะได้สัญญาต้องมีอาวุธมวยไทยชัดเจนจริงๆ หรือไม่ก็ใจสู้จริงๆคำว่าอาวุธมวยไทยชัดเจนก็อาจจะประมาณก้องธรณีนี่แหละครับ ใช้หลักเหลี่ยมชั้นเชิงมวยไทยเป็นมวยฝีมืออะไรเงี้ยบอสชอบ หรือไม่ก็หัวใจสุดๆ เหมือนนักชกต่างชาตินะครับที่ได้เข้าไปเร็วๆ เจ้าเสือใหญ่ครับน่าดูครับล่าสุดเนี่ยชนะสุริยะเล็กพอเย็นยิ่งมา ก่อนหน้านั้นชนะน็อกพึ่งหลวงบ้านแลมบ้าด้วย ฟอร์มกำลังสดนะครับแล้วก็เปิดมาเป็นคู่เอกแล้วครับส่วนคู่ต่อมาคู่รองเนี่ยปฏักนิลซินบีมวยไทยครับเป็นนักชกที่เพิ่งมาก็จริงนะมาหลังเพื่อนนะแต่ว่าฟอร์มดีครับชนะสามไฟต์รวดเลยชนะทั้งมาจิมคาริมีชนะทั้งตีใหญ่และก็ชนะทั้งเพชรน้ำโขงด้วย ส่วนคู่ต่อสู้ของเขาคือฉลามดำสอบุญมีฤทธิ์นะครับล่าสุดเพิ่งชนะ ที เค โอ สิงห์ธนวัฒน์นกยีนลาดกระบังไปในศึกวันลุมพินี ห้าสิบห้า ครับคู่นี้ถือว่าจัดมาถูกคู่เลย ความหนาความใหญ่น่าจะไปที่ปฏักนิลนะครับมวยคู่นี้ ส่วนคู่เอกภาคอินเตอร์ครับก็เป็นเคียมรันนาบติเจอกับเฟอร์รารี่แฟร์เทคครับเคียมรันเคยเจอสไตล์แบบนี้มาก่อนไหมนะครับอ่าถ้าใกล้เคียงสุดคงเป็นน้องโอเนาะที่เป็นมวยหลักเหลี่ยมชั้นเชิงฝีมือ แต่สิ่งที่แตกต่างออกไประหว่างเฟอร์รารี่กับน้องโอน่าจะเป็นที่จุดของรูปร่างช่วงชกครับเฟอร์รารี่เนี่ยแล้วก็ได้สดด้วยเฟอร์รารี่เพิ่ง ยี่สิบเจ็ด ปีเท่านั้นเฟอร์รารี่สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ นะครับถ้าเทียบกับน้องโอก็อาจจะสูงกว่าน้องโอนิดนึงเพราะน้องโอประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด อ่าแต่เคียมรันก็ยังได้เปรียบรูปร่างอยู่ดี เคียมรันสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด นะครับวันนี้มาดูว่าเคียมรันจะมาใหญ่มาหนากว่าเฟอร์รารี่มากนักสักแค่ไหนหรือว่าเฟอร์รารี่ที่เราไม่ได้เห็นเขาไปนานพอสมควรเนี่ย ก็จะต้านอยู่ไหมอ่ารูปร่างอย่างดิมิทรีคอปตุนในไฟต์ล่าสุดนะครับที่เฟอร์รารี่แพ้มาเนี่ยคือเฟอร์รารี่เนี่ยคะแนนนำมาหมดแล้ว แต่สุดท้ายเฟอร์รารี่ไปโดนนับแล้วก็แพ้ตัวใหญ่ๆ พวกแอนต้าคาเซม คิริวโคโมทอฟมาฟุตตูบีเอฟเฟอร์รารี่ผ่านมาหมด ก็จะเป็นการอัปเกรดของเฟอร์รารี่เหมือนกัน แล้วก็เป็นการวัดกันนะครับว่าใครจะดีกว่ากันในรุ่นนี้อาจจะมีผลในเรื่องของคะแนน ranking ด้วยนะจัดน่าดูเลยคู่นี้สำหรับต่างชาติผมว่าเป็นคู่ที่น่าดูมากๆนะครับส่วนแฟนมวยชาวไทยก็ต้องดูให้ชัดเจนก่อนว่าเฟอร์รารี่ของเรานะครับจะต้านความแกร่งของเคียมรันอยู่ไหมไม่ได้เป็นรองอะไรมากมายนะครับสูสีอยู่แต่ว่าถ้าให้เลือกไปที่ความคมความหนักแรงอ่ะดูว่าเรา อาวุธหนักแรงไม่สู้เขา และก็ความแข็งแกร่งแข็งแรงยังไม่สู้เขาดูว่าเขาแข็งแรงกว่าอยู่ที่การแก้เกมการวางแผนแล้วครับฝากแฟนมวยชาวไทยคอมเมนต์เอาใจช่วยเฟอร์รารี่แฟร์เทคด้วยนะครับแล้วก็คู่อื่นๆที่น่าสนใจนะครับก็มีสมิงดำ เอ็น เอฟ ลูกสวนเจอโมเทนอองนะครับนี่เป็นการกลับมาของสมิงดำนะครับจะกลับมาได้หรือไม่ต้องเอาใจช่วยกันมีดังลูกเจ้าพ่อพญาเสือเจอกับทางซูปาเยจันครับเราเคยเห็นหน้าค่าตาซูปาเยจันกันอยู่นะนักชกจากเมียนมาครับที่เพิ่งมาแพ้ให้กับนักชกไทยอย่างสุทินรินมวยไทยในวันลุมพินีเจ็ดสิบเจ็ด ในขณะที่ดังนะครับดังเองเนี่ยฟอร์มปีที่แล้วเด็กปั้นจากลุมพินีเวิลด์แชมเปี้ยนแกชนะมาต่อเนื่องเลยอะนะครับชนะมาแบบรวดเลยเคยเจอกับซามานอาซูรี่ด้วยนะนะครับในศึกวันลุมพินีเวิลด์แชมเปี้ยนก็ชนะซามานอาซูรี่ได้ที่พิกัดหนึ่งร้อยสามสิบเก้าปอนด์ครับและก็ไฟต์ล่าสุดจริงๆของเขาเนี่ยเขาชนะการกอกัมปนาตนะครับคือเป็นมวยรับแขก อ่าอยู่พอสมควรเจอกับต่างชาติเพราะแกก็รูปร่างดีอยู่สำหรับทางดังนะครับใครที่ดูมวยช่องแปดน่าจะคุ้นดังพอสมควรครับต่อมาครับฟ้าจรัสสเดชพันธ์เจอเจริญพรใต้คูบอลครับหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์ มูสตาฟาเอลเตคิตี้กลับมาแล้วเจอกับทางเอดูอาร์คซาอิกครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบปอนด์เวทใหญ่ๆเอมุยเจอกับทางมูกะเซโตะครับหนึ่งร้อยสามสิบแปดปอนด์โมอาคาสันเจอกับทางคานะเป็นคิกบ็อกซิ่งนะคือจะเอาให้ได้คานะเนี่ยต้องแจ้งเกิดให้ได้ว่างั้นเถอะวันพยายามปั้นละคือถ้าคานะเขาดังในวันได้วันก็จะได้ไปขายไฟคานะในญี่ปุ่นด้วยไง มันจะทำเงินให้วันมหาศาลเลยนะครับเพราะว่าคานะเนี่ยแกคือซูเปอร์สตาร์มวยหญิงของญี่ปุ่นครับ เอ็ม เอ็ม เอ จัดมาสองคู่เหมือนเดิมร็อบสันเดโอลิเวล่าเจอกับทางโคเฮอิวากาบายาชินะครับรุ่นหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์คู่แรกคอนสแตนตินมาราเรสกูเจอกับทางรามาซานซูเลมานอฟครับนี่คือศึกวันลุมพินี เก้าสิบห้าครับ ถ้าถามว่าคู่ไหนได้เปรียบเสียเปรียบกันอย่างไรก็อย่างคู่เอกก่อนเลยครับคู่เอกเนี่ยยอดเหล็กเพชรกับเจ้าเสือใหญ่ เจ้าเสือใหญ่ครับได้เปรียบในเรื่องของอาวุธหลากหลายกว่าแต่รูปร่างวันนั้นต้องมาดูว่ายอดเหล็กเพชรจะใหญ่พอที่จะเดินเบียดได้หรือไม่นะก็ว่าเจ้าเสือใหญ่เนี่ยต้านสุริยะเล็กไหวมาแล้วนะครับแต่ว่าสิ่งที่แตกต่างระหว่างสุริยะเล็กกับยอดเหล็กเพชรก็คงไปที่ความแข็งแกร่งแข็งแรงดูว่ายอดเหล็กเพชรจะแข็งแกร่งแข็งแรงใช้ได้พอสมควรเลยก็คงอาจจะไม่ได้แพ้น็อกให้ใครง่ายๆนะครับแต่ว่าความรวดเร็วเนี่ยเป็นเจ้าเสือใหญ่ ถ้าหากวางเกมวางแผนมาดักออกอาวุธเนี่ยแล้วก็ถ้าเป็นรองด้วยเนี่ยเจ้าเสือใหญ่ก็น่าลุ้นอยู่นะครับแต่ว่ายอดเหล็กเพชรก็อย่างที่บอกนะแกได้เปรียบเรื่องของความตึกความทนถ้าทุบแกไม่อยู่แล้วไปพลาดโดนแกบ้างนะถ้าโดนนวดตัวไปโดนนวดตัวมาเจ้าเสือใหญ่จะไหวไหมครับก็ต้องมาติดตามมันจะวัดกันที่ความแข็งแกร่งแข็งแรงเลยมวยคู่นี้เจ้าเสือใหญ่เร็วกว่าอาวุธหลากหลายกว่าก็จริงแต่ต้องแข็งจริงด้วยเหมือนกันเป็นบทพิสูจน์การก้าวข้ามของเจ้าเสือใหญ่นะครับเจอกับด่านอรหันต์ครับยอดเหล็กเพชรออัจฉริยะปฏักนิลกับฉลามดำเนี่ยปฏักนิลเนี่ยมาต่อยวันลุมพินีสุดยอดเลย สามไฟชนะรวดไฟที่บอกว่าเขาจะแพ้เขาจะแพ้เขาก็ชนะเพราะว่าแกชกแบบนี้นะครับสไตล์แกมันใช้ได้เลย ฝีมือก็ได้นะครับวงในก็ดีเกมบู๊ก็ดีนะครับส่วนฉลามดำเนี่ยอาวุธดีอาวุธหลากหลายอาวุธคมนะครับแล้วก็กล้าต่อยหมัดด้วยหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์แต่ว่าคู่นี้ความได้เปรียบนะยังอยู่ที่ปฏักนิลที่รูปร่างช่วงชกน่าจะมาหนากว่า สมิงดำกับโมเทนอองครับสมิงดำก็น่าจะต้องอัปเกรดตัวเองขึ้นมาพอสมควรเลยในไฟต์นี้ขณะที่โมเทนอองครับมวยพม่าเขาคางแข็งแต่นะครับท้องเขาก็ไม่ได้แข็งมากเพราะฉะนั้นแล้วสมิงดำเราก็ยังดูดีกว่าในเรื่องของอาวุธหลากหลายครับมาดูว่า ร่างกายของเขากับฝีมือของเราใครมันจะแน่กว่ากันดังกับเชซูปาเยจันนะครับดังกับซูปาเยจันนะครับยังไงก็ต้องลุ้นนักชกไทยของเราให้ได้นะครับเผด็จศึกลูกสวนกับดานิลาวาซิลิคินนะครับเอาใจช่วยเผด็จศึกอยู่แล้วครับก็เผด็จศึกเนี่ยจริงๆแกต่อยไปต่อยมาแต่ละไฟแต่ละไฟเนี่ยก็ไม่ได้เจองานแบบง่ายนะครับอย่างไฟล่าสุดที่เจอฮิโรยุกิเนี่ยแกก็ผ่านมาได้ด้วยความคมของอาวุธอ่ะคือมวยมันจะเกิดอ่าอะไรก็ฉุดไม่อยู่เหมือนกันที่นี้แหละไฟนี้ไฟนี้จะเป็นสไตล์ที่เขาอาจจะไม่เคยเจอมาก่อนก็คือเจอสไตล์รัสเซียครับแก้มวยรัสเซียยังไงค่ายลูกสวนจะทำได้ไหมต้องเอาใจช่วยวัชรพล พี เค ทำให้ดูแล้วนะครับในเกมล่าสุดนักชกจากทีมเมดี้ซาตูซะด้วยครับ อ่าต้องซ้อมมาแข็งๆเลยแหละไฟนี้ไม่ใช่งานง่ายแน่นอนครับเป็นไฟพิสูจน์เผด็จศึกนะเผด็จศึกต้องผ่านไฟนี้ให้ได้เพื่อไต่อันดับนะครับหรือว่าเพื่อสู้ในระดับที่สูงขึ้นเรื่อยๆครับรายการนี้ไม่ง่ายครับวันลุมพินีไม่เคยง่ายครับพูดถึงคู่เคียมรันกับเฟอร์รารี่นะครับก็เอาใจช่วยเฟอร์รารี่เต็มประตูนะครับแฟนมวยชาวไทยของเราดักสาดแข้งเตะแขนเคียมรันได้ไหมจะเตะถี่แค่ไหนต้องจะบอกว่าขยันเตะบางทีก็ไม่ดีนะครับแต่ว่าต้องทำยังไงก็ได้ให้เคียมรันเขายุบอะครับ ถ้าไม่ยุบก็เตรียมตัวครับอย่างน้อยๆเคียมรันเนี่ยเขาเป็นมวยขยันออกอาวุธถึงเขาไม่ชนะนอกเราเขาก็อาจจะเบียดชนะคะแนนเหมือนไฟที่เจอน้องโอก็ได้ดูว่าความแข็งแกร่งแข็งแรงเคียมรันเนี่ยมาดีกว่าเฟอร์รารี่แน่นอนในขณะที่เฟอร์รารี่ต้องอัปเกรดตัวเองขึ้นมาครับอัปเกรดตัวเองขึ้นมาก็คือเก่งกว่าไฟที่แล้วเพราะว่าเฟอร์รารี่โดนก็มีหล่นเหมือนกันในขณะที่เคียมรันเขาก็ไม่หล่นให้ใครง่ายๆครับดูเป็นรองอยู่นิดนึงเหมือนกันนะในเรื่องความแข็งแกร่งแข็งแรงเรื่องของชั้นเชิงเนี่ยก็ต้องมารอการแก้เกมนี่แหละครับ ก็ประมาณนี้นะครับแฟนหมัดมวยครับมีความเห็นอย่างไรกับในศึกนี้บ้างให้คอมเมนต์เข้ามาบอกกันนะครับนี่คือศึกวันลุมพินี เก้าสิบห้า ศึกเดือดระหว่างยอดเหล็กเพชรกับเจ้าเสือใหญ่และเคียมรันเจอกับเฟอร์รารี่ที่หลายคนรอติดตามเอาจริงอะเคียมรันเฟอร์รารี่นี่แหละคือคู่เอกภาคอินเตอร์ที่แท้จริงเลยจัดมาดีนะครับศึกนี้ถ้าวันเริ่มจะจัดตาม ranking บ้างมนต์ขลังก็อาจจะเพิ่มขึ้นมาแล้วครับในปีนี้ พูดถึงเคียมรันเฟอร์รารี่เนาะมวยไทยเนี่ยเฟอร์รารี่ไม่ได้อยู่ใน ranking นะครับ ranking เนี่ยจะมีนาบิลมีเคียมรัน แต่ว่าน้องโอบอกว่าจะออกแหละ ก็เลยอาจจะมีเฟอร์รารี่นะครับเข้ามาส่วนนาบิลเนี่ยตอนนี้ยังไงก็ต้องขึ้นไปเป็นผู้ท้าชิงนะครับถ้าขึ้น ranking อ่ะนาบิลจะขึ้นไปอยู่อันดับสอง อ่าแต่ว่านาบิลก็คงจะได้ชิงกับซูเปอร์เล็กตามคาดหมายแหละเพราะว่าซูเปอร์เล็กเนี่ยเพิ่งตบโจนาธานแฮกเกอร์ตี้มา ก็เลยจะเป็นแบบนี้ไปนะครับคนที่เพิ่งแพ้ก็ยังคงไม่ให้ชิงอะไรประมาณนี้โอเคครับนี่คือศึกวันลุมพินี เก้าสิบห้า น่าดูน่าชมมากนักสักแค่ไหนและแฟนบอลมวยเชียร์ใครเป็นพิเศษคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยครับ